โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามีรีวิวนะครับ ซึ่งปืนที่เราจะรีวิวเนี่ยนะครับ มันเป็นปืนแจกฟรีถาวรนะ แจกฟรีถาวรนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในหน้ากิจกรรมนะครับ กดไปที่หน้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็กดไปที่รับชุดฟรี Spirit Trainer นะครับ เห็นไหมทุกคน มันก็จะมีปืนอยู่ด้านล่างเห็นไหม เป็นปืน ทอมสันนะครับ skin มังกรสีทองนะเห็นไหม ซึ่ง stat ของมันดีมากเลยนะครับ ก็คืออัตราการยิงบวกหนึ่งนั่นก็คือลั่นไวหนึ่งนะครับ แล้วก็บวก magazine อีกสองนะครับ แล้ว magazine เนี่ยเยอะมากแล้วก็ลั่นเร็วอีกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะรับมาก่อนเลยนะครับ โอเคแลกมาเลย อ้าวแลกได้อันเดียว โอ้ โอเค แล้วก็สวมใส่เลยนะครับ อ่า สวมใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าอาวุธนะ กดไปที่คลังอาวุธนะครับ แล้วก็กดไปที่ปืนกลนะ ทอมสันอยู่ไหน อ่านี่ เห็นไหมทุกคนนี่ ทอมสันอัตราการยิงหนึ่ง แล้วก็ magazine บวกสอง แต่ว่าจะลบในเรื่องของความเร็วในการ reload นะครับ ก็คือชักแม็กช้านะครับ เวลาถือก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ เวลาถือ skin มังกรโอ้โหโคตรสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวทอมสันดากอนดากอนให้ดูนะครับ โอเค แล้ว แล้วเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ Let's go แผนที่นี่แหละโอเค ตอนนี้เราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาปืนทอมสันนะครับ เราก็จะมารีวิวให้ดูนะ ซึ่งเราหามาหลายเกมแล้วนะ แล้วก็เล่นหลายเกมมากแล้วนะครับ จนรู้สึกงอมแล้วนะ เล่นไม่ได้สักทีนะ โอเค เดี๋ยวเราเลือกลงเป็นบ้านสามชั้นนะครับ แล้วก็จะหาปืนนะครับ ซึ่งปืนทอมสันเนี่ยมันหาได้จาก อ่า ตามพื้นนะครับ แล้วก็จากกล่องสม กล่องอะไร กล่องของขวัญ เออ เขาเรียกว่ากล่องของขวัญนะ อ่า ตอนนี้เราลงไม่ถึงนะครับ แต่ว่ามันไม่มีคนเลยหรอ ฮะ มันไม่มีคนให้เรายิงเลยหรอ โอเค ตอนนี้เราก็ลงมาถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะหาปืนนะ โอเค เราได้ปืนมาแล้วนะครับ แต่เราไม่เจอทอมสันนะ ก็คือปืนอื่นอะ มีไหม ไม่มีนะ เราจะตามหาจากกล่องของขวัญด้วยนะ จากในบ้านแล้วก็จากของของขวัญนะครับ เพื่อแบบ รวดเร็วนะ ไม่มีครับ ไม่มี มีหรือเปล่า ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ยังไม่มี ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่นะ ก็ยังไม่เจอนะครับ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ไม่เจอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เอา เก้าสองนะ
Double kill.
ไปกันต่อนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราไปวิ่งหาปืนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้คิวมาเฉยเลยนะ ว่าจะไม่ยิงใครแล้ว โอเค เราดูที่ไอของกล่องของขวัญอันนี้นะครับ ว่ามีหรือเปล่านะ ไม่มีนะครับ โอเค ไม่เป็นไรไปกันต่อ ก็หาไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะเจอนะ หาไปจนกว่าจะเจอ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ปืนทอมสันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ฟูมากนะ เอ้า หายไปไหนอะ ดาวนะ เอ้า ไอตัวนี้หาย หายไปไหนอะ
Triple kill.
หายเฉย โอเค เปิดล่าเลยนะครับ ไปละ
Wipeout.
ตายนะ ดาวครับดาว
Dominating.
โอ้โห ติด เออหือ ปืนหนักซะด้วย เอาหาย หายแบบงงๆ ตายเลย เจ็ดคิวแล้วนะครับ ว่ามันใส่เก็บเสียงนี่เองถึงแบบยิงแปลกๆนะ โอเค ตอนนี้เราก็ล่าเลยนะครับ เราจะใช้ปืนทอมสันเป็นสัดส่วนใหญ่นะ เธออยู่ตรงไหน อุ๊ย
Killing spree.
ไปต่อ หมดแล้วเหรอ ไหนไปดูด้านล่างสิมีอีกไหม น่าจะหมดจริงๆแล้วนะ ไปต่อ เปิดล่านี่แหละ หาไวดี ตาย โอเค เปิดล่าต่อนะครับ มีไหมโอ้ ไม่มี ซื้อนี่ไปก่อน ยามฉุกเฉิน ไปครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าวงนะ เราจะไปเข้าวงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองก่อนนะครับ แล้วก็จะไปเปิดไอ้นั่นนะตาล่านะครับ โอเค ไปเปิดตาล่าต่อดีกว่า อืมมันไปยังไงวะเนี่ย เปิดตาล่าต่อ โอเค หาคนง่ายหาคนเจอดีต้องนี่เลยตาล่า ตอนนี้เราก็ได้มาเก้าคิวแล้วนะครับ ตายนะ ไปต่อนะครับ ไปที่ตู้ต่อนะ วันนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ นอกจากวิ่งแบบ อุ๊ย โอ้รถ โอ้ย ตาเนาะ แค่นี้ยังชนเลย โอ้ my god เปิดต่อ โอเค ลาไป อยู่ด้านบนนะครับ มันอยู่ด้านบนนะ ซึ่งถ้ามันอยู่ด้านบนเราก็จะขับไปหามันนะครับ นี่ขับไปเลยอย่าไปกลัว มันจะอยู่ด้านล่างด้านบนเราก็พร้อมจะไปหามัน มาแล้วลูกจ๋า เฮ้ยเหมือนมันจะอยู่ด้านล่างนะ ดาวครับ
Killing spree.
โอเคไปกันต่อ เราจะเข้าไปในเมืองนะครับแล้วก็จะไปเปิดตาล่าต่อนะ เกมนี้คือตาล่าทั้งเกมเลยมั้งเนี่ย อุ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่งอย่างไว ตาย ตาย โอ้โหสิบสามคิวเปิดตาล่าต่อหมดแล้วหมดเลย สิบสามคิวแบบอิ่มอิ่มช่ำช่ำอุ๊ย ตายไปต่อครับ อุ้ยแรงมากเลยนะทอมสันระยะ ระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลก็ได้นะ ถือว่าแรงอยู่นะครับ ตาย ล้อมเลยล้อมเลย อย่างนี้ต้องล้อมก่อน ซื้ออะไรก็ซื้อมา ซื้ออะไรได้ก็ซื้อไปก่อน อ้าว ชนะเฉย โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวโทก้อน skin Dragon นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย